สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เป็นโปรแกรมหาค่าระยะห่างนะคะสำหรับกล้องที่เรานำมาสาธิตในวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin ค่ะ รุ่น TKS สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เป็นโปรแกรมหาค่าระยะห่างของพื้นที่นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลม ลูกน้ำฟองยาว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการตั้งค่าตัวกล้องนะคะ หรือเซตตัวกล้องนะคะ โดยการหมุนตัวกล้องหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็หมุนเลนส์กระดกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อทำการเซตค่าตัวกล้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการเข้าโปรแกรมนะคะ โดยการกดที่ปุ่มเมนูค่ะ เลื่อนลงนะคะ กด เอฟ สี่ ค่ะ เข้าโปรแกรมนะคะ โดยการกด เอฟ หนึ่ง นะคะ ค่ะ เลือกโปรแกรม MLM นะคะ กด เอฟ สอง ค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เราทำการเข้าโปรแกรม MLM มาแล้วนะคะ เราจะเห็นหน้าจอนะคะ แสดงขึ้นแบบนี้นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็น use file นะคะ ก็คือนำไฟล์ที่มีอยู่แล้วนะคะ มาใช้นะคะ ส่วน เอฟ สอง นะคะ ก็จะเป็น don't use นะคะ ก็คือหาค่านะคะ พื้นที่ระยะห่างของพื้นที่นะคะ จากพื้นที่จริงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะเลือก เอฟ สอง นะคะ ต่อไปกด เอฟ สอง อีกครั้งนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการหาค่านะคะ จากจุด A ไปยังจุด B นะคะ แล้วก็จากจุด A ไปยังจุด C นะคะ ค่าที่ได้นะคะ ก็จะเป็นจุด A นะคะ ไปยังจุด C เอฟ สอง นะคะ ก็จะเป็นการหาค่านะคะ จากจุด A ไปยังจุด B นะคะ และจากจุด B ไปยังจุด C นะคะ ส่วนค่าที่แสดงออกมานะคะ ก็จะเป็นจากจุด B ไปยังจุด C นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะต่อไปนะคะ เราจะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองนะคะ และทำการกด เอฟ หนึ่ง อีกครั้งค่ะ ค่ะ ค่าระยะห่างนะคะ ของพื้นที่นะคะ จากจุด A ไปยังจุด B นะคะ ก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดที่ เอฟ สาม นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่สามนะคะและกด เอฟ หนึ่ง อีกครั้งค่ะ ค่ะ แล้วค่า เอช ดี นะคะ ก็จะคำนวณผลออกมานะคะ เป็นจากจุด A ไปยังจุด C นะคะ ระยะห่างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกเจ็ด เมตรนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะทำการหาค่าจากจุด A ไปยังจุด B นะคะ และจากจุด B ไปยังจุด C นะคะ โดยการกด เอฟ สอง ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งค่ะ และทำการกด เอฟ หนึ่ง นะคะ ค่ะ แล้วก็เล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองนะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่านะคะ ก็จะแสดงขึ้นมาจากจุด A ไปยังจุด B นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามนะคะ กด เอฟ สาม นะคะ เอช ดี นะคะ แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง อีกครั้งค่ะ ค่ะ กล้องก็จะคำนวณนะคะ ค่านะคะจากจุด B ไปยังจุด C มาให้เรานะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหกแปดหก เมตรนะคะ ค่ะ และสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เป็นโปรแกรมหาค่าระยะห่างของพื้นที่นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าค่ะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน Instrument สาขาบางนาค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ แอส ไซ เก้าเก้าแปด ขีด พี หนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ